เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้ เรามาอยู่กันในเจ็บ EP ที่ 26 นะครับ ก็ ผมคงคิดว่าจะเป็น episode ที่สั้นที่สุดตั้งแต่เราเคยทำคลิปมาเลยก็ว่าได้นะครับผม คืออย่างนี้ครับ ผมจะมาเปิดไข่ แบบ รัวๆแรงๆนะครับผม ก็เห็น คนอื่นเขาทำกันแบบว่า เปิด ทีละนิดทีละหน่อยนะครับลุ้นเข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้เรามีอยู่ 11 point ใช่ไหม จัดไป ทำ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  ทำ ใส่ซาวเองเลย <laughs> ไปครับผม คอยดูนะครับ ชื่อผมเนี่ย จะขึ้นแดงหลาโชว์ทั้งเซิร์ฟเลยสังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ทำไมมัน เดี๋ยว ตามธรรมเนียมของเราเนี่ย เราจะต้องมีเครื่องสังเวยกันหนึ่งอันนะครับ ครับดู กัมซะก่อนดูกัมที่มีซะก่อน แต่ว่า <coughs> เคี้ยวได้แบบเป็นสิบสิบปีอ่ะ <laughs> โอเค ปิดสิเฮ้ย ปิดสิโอเค ไปครับ กัม เราจะกดแบบรัวๆครับ เอ้ยเกือบลืม เดี๋ยวก่อนเปิดเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราเอาแว่นตานะแว่นขยายเอาแว่นขยายมา แว่นขยายแป๊บนึง เอามา สัก3อันนะครับเพราะว่าปีกทองน่าจะออกสัก3อันวันนี้นะครับ มันจะมีแต่ชื่อผม นะคอยดูนะ เตรียมมาเป็นร้อย <coughs> คอยดู เอาแล้วนะครับเริ่มแล้วนะ ปาบ ปาบ กดรัวเลยกดรัวเลยมา มาครับผม ปีกจงมาโอมมาลึกกึ๋ยปีกมา ปีกแล้วแหละอย่างนี้ ปีกเลยไอ้บ้าเอ้ย ปีก ปีกจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครออกมาเร็วๆเร็วๆปีก ปีกปีกโว้ยปีกออกมาจะหมดแล้วเร็วๆปีก เร็วๆออกมาหน่อย นะขอร้องแหละ นะ ปีก ชื่อขึ้นเร็วชื่อขึ้นเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วขึ้นเร็วๆมันจะหมดแล้ว นี่มันจะหมดแล้ว ชื่อกูอยู่ไหน ชื่อ ไม่เอาหีไม่เอาชุบชีวิตมีเยอะแล้ว โขงไม่เอา ชื่อมาแล้วหมวกอะหมวก จะเอาหมวก จะเอาหมวก โอ้ย ครับก็ เอามาทำไมเนี่ยฮะ โอเคครับก็ตามนี้ครับ สิ่งที่ได้มาทั้งหมดนะครับผม ใจนะครับ ก็ใครที่ หวังที่จะรวยทางลัดนะครับก็ ดูคลิปนี้ ไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ